เนี่ยที่ยังไม่ลงคิวงานบางทีมันมีแบบ คือด้วยความที่เราให้คนดูแลหลายคนอย่างเงี้ยมันก็จะมีการซ้อนกันบ้างแต่อย่างของแอนอะคือแอนจะเปลี่ยนคนดูแลคือโยกงานมาทั้งหมดมาให้พี่โต้งดูเพราะฉะนั้นงานทั้งหมดจะอยู่ที่พี่โต้งนะคะในเดือนต่อไป
ฉันรู้ว่าเธอลำบาก ฉันให้เธอไว้ตั้งตัวทำมาหากิน ถ้าไม่พอยังไงบอกฉันได้อีกนะจ๊ะ
ถ้าวันที่27เราโยกเป็นเทปเช้าได้แต่ว่าวันที่26พี่จะไหวไหมหมายถึงตอนเช้า
บอก
ก็คือ ได้ แต่28พี่มีงานใช่ไหม
สมัครเทพที่ฉันกำลังจะแต่งงาน ช่วยเห็นใจเราด้วยนะจ๊ะ
ไหวไหมนี่จะไหวไหมล่ะ มันต้องเช็คไฟล์บินตอนเนี้ย งานมันวันที่27ใช่ไหม
ล้านหนึ่ง ทำไมไม่ได้ตั้งแต่ก่อนเจอ
อ๋อ มิถุนาใช่ไหมคะ อืม จริงๆหนูว่าไม่มันไม่น่าจะใช้พลังงานเยอะเพราะไม่น่าจะได้ร้องเพลงน่าจะเป็นแค่ทอล์กคุยเฉยๆอีกค่ะค่ะ โอเค
ไม่ต้องมามุกเลย พี่อะเหนื่อยเมื่อย
อ๋อเดี๋ยวเช็
ก็บอก
คไฟล์ก่อนนะคะ
ทำไมจักรยานเช่าอันนี้มันใหม่เอี่ยมออปชั่นครบขนาดนี้เนี่ย
มูเจ้าอย่าพาข่อยเขินเด้อข่อยเขินน้ำเด้ ลูกบ้านฟัง ดอนเมืองมาบุรีรัมย์
ขอบคุณนะยาย
27มิถุนาค่ะ
ดีมีตังค์ พาน้องมาอยู่ด้วยส่งน้องเรียนแล้วก็ซื้อของให้ป๋าที่สุด ชาติหน้าถ้ามีจริงขอให้เราเกิดมาเจอกันอีกเนอะ
ใกล้บุรีรัมย์คือจังหวัดอะไร ที่มีสนามบิน ใกล้บุรีรัมย์คือจังหวัดอะไร